สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่วากันเวมครับ เย้
สวัสดีทุกท่าน เรามาทำอะไรดี ถ้าเรียนเราก็เบื่อ ถ้าเดินเราก็เมื่อย ถ้าเล่นก็ดีเลย ไปดูคลิปกันเลยครับ เย้สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะไปร้านหนังสือที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เย้ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงร้านหนังสือแล้วนะครับ โอเคครับ ที่นี่เป็นร้านหนังสือแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ที่พี่โฟมบอกนะครับ โอเคครับนี่ พี่โฟมก็ไปเลือกหนังสือแล้ว แต่ว่าอีเดียบอกว่าให้ดูอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้ซื้อตรงนี้ก็เป็นของเล่นนะครับ ตรงนี้เป็นของเล่นครับ ต่อไปนะครับ นี่มีหนังสือเด็กเต็มเลย ถ้าในกล้องมันจะไม่สวยนะครับ แต่ กับตาพี่โฟมเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่โฟมมาพากย์เสียงนะครับ พี่โฟมก็เลย ไม่ได้นี้นะครับ ไม่ได้ไป พูดแบบ ธรรมชาตินะครับ ผมมาพากย์เสียงครับ อ๋อ น้องเฟรนอยากได้เล่มนี้กับเล่มนี้ครับ เล่มพระพุทธเจ้าครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นหนังสือเด็กเต็มเลยครับ นี่ครับ อันนี้อีเดียถ่ายไม่ได้สโลว์นะครับ อันนี้อีเดียถ่ายให้มันช้าลงครับ นี่ครับ ช่วงก็เลือกหนังสือนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้มันเหมือนถ่ายสโลว์ครับ ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นหนังสือคุกกี้รันนะครับ หนังสือคุกกี้รันครับ โอเค น้องเฟยอยากได้หนังสือเล่มผีไทยครับ อีเดียบอกให้ดูกันครับ มันไม่มีเสียงอีเดียแล้วก็เสียงน้องเฟรม เพราะว่าพี่โฟมพากย์เสียงแบบที่ผมบอกไปนะครับ โอ้ผีตาโขนนางนาคเลยเนี่ย โอ้ มีแต่ผีเต็มเลยครับ น้องเฟรมชอบดู น้องเฟรมอะครับ เป็นคนชอบดูผีครับ เล่มนี้เป็นเล่มพระพุทธเจ้าครับ น้องเฟรมบอกไม่เอา ดูสิครับ มีหนังสือรามเกียรติ์ด้วย โอ้ นี่ครับ โอเค นี่ค่ะ ข้าวสวยกับข้าวต้ม นี่ อันนี้เป็นหนังสือแบบฝึกทักษะนะครับ ที่ผมจำไม่ผิดนะครับ มันเขียนบอกอยู่นะครับ โอเคครับ โอเค นี่นะครับ ก็เป็นหนังสือเด็กเหมือนกันนะครับ หนังสือเด็กเต็มเลย นี่หนังสือเด็กเต็มเลยครับ หนังสือเด็กครับ ตรงนี้มีหนังสือหลายเล่มเลยครับ อ๋อ นี่เป็นหนังสือผู้ใหญ่เหรอครับ นี่ อะไรเนี่ย อันนี้เป็นหนังสือผู้ใหญ่นะครับ มีแต่หนังสือหนาๆนะครับ เพราะมันจะไม่ค่อยมีรูปภาพนะครับ ก็เลยเป็นหนังสือผู้ใหญ่นะครับ โอเคครับ โอเค นี่ครับ น้องเฟรนอยากเอาเล่มโรงเรียนผีดุกับอะไรเนี่ย เล่มอะไรเนี่ยครับ น้องเฟรนบอกไม่เอาแล้ว เฟรมเอ้ย โรงเรียนผีดุ นี่ มีแต่ตัวหนังสือครับ เฟรมบอกไม่เอาแล้ว ไม่มีรูปภาพเลย โอเคครับ ต่อไปครับ พี่โฟมไปดูหนังสืออะไรเนี่ย พี่วันจำไม่ได้แล้วครับ คำพากย์เสียงครับ ก็เลยจำไม่ได้ อ๋อ อันนี้กลับมาที่หนังสือเด็กแล้วครับ อ๋อ อันนี้คุกกี้รันครับ อ๋อ พี่วันจำได้แล้วครับ นี่ครับ พี่วันจะให้ดูหนังสือที่พี่วันชอบครับ หนังสือที่พี่วันชอบนะครับ นี่ เป็นเอาหนังสือคุกกี้รันนะครับ อ๋อ นี่ครับ พี่วันดูผิด นี่ต้องดูนี่ครับ อันนั้นมันเป็นเอาชีวิตรอด อันนี้เป็นผจญภัยนะครับ โอเค พี่วันอยากได้เล่มนี้ครับ เล่มอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าเป็นเล่มที่ 12 นะครับ นี่ผจญภัยเหมือนกัน โอเคครับ ต่อไป โฟนจะพาไปดูนี่ครับ มันเป็นอันนี้ มันเป็นหนังสือคำถามอะไรตอบไม่ได้ครับ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับถามว่าผู้หญิงอะไรแข็งแรงผู้หญิงอะไรแข็งแรงกว่าผู้ชาย เฉลยครับสตรีเหล็กครับ สตรีเหล็กคืออะไรผมยังไม่รู้เลย นี่ครับคำถามบอกว่านกกระจอกทำไมนกกระจอกเทศถึง เป็นพระเพราะว่านกกระจอกเทศเทศได้อะไรไงครับ นี่นะครับ จบแล้วครับโอเค โอเคครับเดี๋ยวพี่โฟนจะ ไม่พากเสียงแล้วนะครับพี่โฟนจะใช้เสียงสดแล้วนะครับ เพราะว่านกกระจอกเทศเทศได้ครับ คิงคองจอมพลัง ไปไหนครับลูกเฟ
ดูแต่ไม่ซื้อนะดู
อะไรครับ
น้องเป็น
เฉยๆนะ
น้องไปชอบเรื่อง
อะไรครับอะไรครับ
รู้ไหมว่าน้องไปชอบเรื่องนี้ที่สุด
อะไร
เรื่องนี้
อันไหน
อะไรครับ
ผมคนเลย เป็น
อันเนี้ยเหรอ
แพนด้า
อ๋อแพนด้าผจญภัยโลกและสัตว์และพืช นี่ครับนี่ ประมาณนี้
ไม่เอาเลย
เก็บ
ไม่คือ น้องไปชอบเรื่อง
คำถามอะไรตอบไม่ได้ ชนชาติอะไรชอบเอาของไปซ่อน อะไร ชาวมอญเพราะมอญซ่อนภาพตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
<laughs>
คำถาม9คูณ1เท่ากับ9 9คูณ2ลบ9อะไรได้35 9อะไร9 5 45เฉลย9ขึ้นแท็กซี่ไง35 บาทเลย อ๋อ
กิโลแรกไง2 กิโลแรกแท็กซี่คิดค่า
เดี๋ยวน้องไปเลือกก่อน
อ๋อ
เดินทาง35
ว่า
บาท
A B C D มันจะได้ชั้นไหน
โอเค
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R T U V W X Y Z. Now my A B A B C. Next I want to sing with me, sing with me.
นี่ครับ มี นี่ครับ 5,000 คำศัพท์ครับ
เดี๋ยวเราเลือกก่อน ชอบฉันนะ
มันเป็นแบบนี้ครับ
คนนัก ผจญภัยผจญภัยกับ
อย่างเช่นแบบนี้ครับ
น้องหมี
ศัพท์ก็ เป็น 5,000 คำศัพท์เลยครับ อย่างเช่น มหาวิทยาลัยก็มี ชานอะไร Chancellor อธิการบดี บริเวณมหาวิทยาลัย
ไม่ชอบเรื่องนั้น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 
Campus Professor
เอ๊ะเดี๋ยวเราเคยชอบเรื่องนั้น
ศาสตราจารย์
เล่มไหน
หม
Scholar
ี
Scholar นี่ครับประมาณนี้เลยครับอันนี้น่าจะเป็นเทศกาล
แล้วนะคะ เอาเรื่องเรื่องนั้น
ที่ถัดจากหมีเหรอ
วันสำคัญครับนี่
โอเคแป๊บหนึ่ง
เล่มนั้นน่ะ
โอเคแป๊บหนึ่ง
Father Day Mother Day
เนี่ยเหรอ
News
ชอบเล่มนี้
ข่าวต่างประเทศข่าวท้องถิ่นกัน
ชอบเล่มนี้
Royal Family News Sport News
เนี่ยชอบเล่มนี้
Local News Korean News
ขอดูอีกเล่มนั้นขอดูอีกเล่มหมี จะเอามาเลือก A B C ดูเล่มหมีเล่มหมี A B
Empire
A B C D E F G H I J K L M N L M N O P Q
Golden Gate Statue of Christo
R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C. Next time what you sing with me.
About it.
แป๊บหนึ่งขอดูเล่มหมีก่อน เล่มหมีทำไมมันขาวกว่าเล่มนี้ เนี่ย ทำไมเล่มหมีมันขาวกว่าเล่มนี้
<laughs> เล่มหมีสีขาวกว่า ใช่ กระดาษคนละสี
หนึ่ง
อันหนึ่งเกี่ยวกับเครื่องบินนะ เล่มนู้นเกี่ยวกับเครื่องบิน ทำยังไงถึงจะบินปลอดภัย เล่มนี้เกี่ยวกับสัตว์และพืช
เอาเล่มนี้
ไหนขอดูซิ ถือไว้ ยืนเฉยๆสิ น้องเฟรมยืนเฉยๆถือ
ฟ้าในโตเกียว
น้องเฟรมอยากได้เล่มนี้พี่โฟมเกี่ยวกับเครื่องบิน พี่โฟมอ่านให้น้องฟัง
อ๋อโอเคครับ นี่ครับ แผนที่รถไฟฟ้าในโตเกียวครับ
Oh my god
เยอะมากเลยครับ
รถไฟฟ้าโตเกียว
ใช่ครับ
อยากได้เล่ม ไม่อยากได้
โอเคครับ ขอบคุณครับยัง
เนี่ยเอา อันนี้เก็บแล้วก็เอาเล่มใหม่เพราะว่ามันแหวะ
อ่ะ ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณค่ะ เอาเล่ม
โตเกียว นี่อันนี้
วิดีโอเอาอันนั้นเก็บด้วยเอานั้นเก็บของดีด้วย
มีทั้งหมด 7 7 สาย
ไหนโชว์ซิน้องเฟรมได้อะไร ไหนโชว์ดีๆสิ
มีดอกไม้เยอะแยะเด็ดสักดอกหนึ่งก็ไม่เป็นไรหรอกใช่เด็ดดอกหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
ราคา80 บาท
เดียวเอง ไม่ได้ห้ามเด็ดดอกไม้ แมวลาย
พี่โฟมล่ะ พี่โฟมเอาอะไรไหมครับน้องเฟรมได้หนึ่งเล่มละ
ไม่เอาครับ
นี่ไงอันนี้มีอันนึงเอาชีวิตรอดบนเครื่องบินในนั้นมีปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไร
โอเค
แมว11ตัวเดินมาถึงสะพานแขวน มีป้ายเขียนอะไรไว้แน่
ไป
อันตราย
ไปจ่ายตังค์ปะ อันนี้พี่โฟมมีนะเอ้ยแม่น่าจะมีนะญี่ปุ่นเนี่ย หนังสือท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ย ที่บ้านอ่ะ ชั้น3อ่ะ
เดินขึ้นมาบนเนินเขา เราหยุดพักตรงนี้ดีกว่าพักกินอาหารกันเถอะใช้ย่อเอาเลย
ไป ไป ไปโก้จ่ายตังค์
ปีนต้นไม้ เขาบอกว่าห้ามปีนต้นไม้นะ แมว11ตัวกินอาหารกันอยู่บนต้นไม้
ไปดูตรงช่องนู้นช่องที่หนังสือลดราคาไปดูซิมีไหม มีหนังสือลดราคาให้ปะ ครับ นี่ไปดูช่องหนังสือลดราคาเผื่อได้หนังสือลดราคานะ
ผมอยาก
ครับ
ตอนนี้กันครับ
โอเค ครับ
1 บาทครับ
ฮะ
1 บาท
ไหนครับ อ๋อ ใช่หรือเปล่า
ใช่
เอาไปคืนพี่เขาไป มีคนลืมไว้
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับแต่ว่าพี่ ขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้สื่อสารกับท่านผู้ชมมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพี่โฟมให้ พี่โฟม เดี๋ยวพี่โฟมไปแทรกวิดีโอหนังสือให้นะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบกดไลค์แล้วอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยเนาะ โอเคครับ ลาก่อนทุกท่าน วันนี้สนุกมาก ไว้มาเจอกันอีกนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย